สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนทำกิจกรรมสมบัติซามูไรกันนะครับ มาดูซิว่ากิจกรรมนี้มันทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าเราเปิดเข้าเกมมานะครับ มันจะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากทำกิจกรรมเนี่ยสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับผม ส่วนคูปองที่ต้องเตรียมนะครับ ผมคิดว่าถ้าคุณจะเอาแค่ skin ซิลใช่ไหม คุณก็ใช้ประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนั่นแหละครับ หน้าปกเขาก็บอกกันนะว่า สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ skin เรียวมาเนี่ย อันนี้ไม่รู้นะครับ ไม่รู้จริงๆนะครับ ถ้าใครแบบว่าไปสุ่มมาแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าคุณเสียไปเท่าไหร่นะครับสำหรับ skin เรียวมานะครับ เอาละครับ เรามาดูกันเลยครับว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ กดเข้าไปแบบนี้เลย ถ้าเราไม่เคยเข้ากิจกรรมนี้มาก่อนนะครับ สมมติเรากดเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือให้เราเลือกหนึ่งรางวัลนั่นเองครับ คุณอยากได้ skin ไหนหรือว่าฮีโร่ตัวไหนนะครับ คุณก็สามารถกดเลือกไปได้เลยนะครับ อันนี้แล้วกันนะครับ ยังไงผมก็ไม่ได้อยู่แล้วไง กดยืนยันไปครับ พอกดยืนยันเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม มาเรามาดูวิธีการเล่นกันเลยครับ วิธีการเล่นนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ แค่เรากดเล่น เพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะสุ่มรางวัลหนึ่งรางวัลจากในเนี้ยมาให้เราหนึ่งชิ้นนะครับ ถ้าสมมุติเราได้อันไหนไปแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ได้อันนั้นอีก ก็คือมันจะไม่ได้อันซ้ำอ่ะ เข้าใจใช่ไหม สมมติเรากดเล่นเท่าไหร่นะครับ เราก็จะสามารถเปิดกล่องได้เท่านั้นนั่นเองนะครับ ถ้าเราอยากได้ skin ซิลเนี่ย เราก็ต้องเปิดให้ครบหกครั้งนั่นเองนะครับ ก็คือต้องเล่นฝั่งซ้ายให้ครบหกครั้งอ่ะ คุณถึงจะได้ skin ซิลไปนั่นเองครับ ส่วนราคาที่ต้องใช้เนี่ยก็ สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะ เดี๋ยวผมจะลองกดเล่นให้ทุกคนดูแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ สมมติกดเล่นนะ ห้า คูปองแบบนี้ จึ๊ก กดยืนยันไปครับ มันก็จะสุ่มรางวัลเห็นไหม มันจะสุ่มรางวัลมาให้เราหนึ่งรางวัลนะครับ อันนี้เป็น rune ห้าพัน ชิ้นนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นทางขวานะครับ จะขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเราสามารถเปิดกล่องได้หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ก็กดเปิดกล่องไป จึ๊กๆ ได้ลูกแก้วมานั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกห้าครั้งนะครับ ถ้าคุณกดเล่นอีกห้าครั้งเนี่ย คุณก็จะได้ skin ซิลไปนั่นเองนะครับ ส่วนทางซ้ายที่เรากดเล่นเนี่ย ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ยิ่งสุ่มเยอะยิ่งแพงนั่นเองนะครับ <laughs> ยิ่งแพงขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ถ้าใครได้ skin เรียวมาเนี่ยก็ต้องสุ่มกันต่อไปนะครับ สุ่มจนกว่าจะได้นั่นแหละ เรียกง่ายๆก็คือต้องเหมากระดานนั่นเองครับ หรือว่าสุ่มประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หรือว่าคุณต้องสุ่มทั้งหมด เก้า ครั้งนั่นแหละครับ โดยราคาเนี่ยผมก็จะไม่รู้นะว่าเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครว่ารู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเพจที่สิบสอง บ๊ายบายจ้ะ